โลกล้มเหลวโลกร้อนอุณหภูมิทะลุ 2.8 องศาเซลเซียส สูงกว่าเป้าหมายปารีส สัญญาถึงภัยครั้งล่าสุดถึงความล้มเหลวของประชาคมโลก รายงานช่องว่างการปล่อยก๊าซเรือนกระจก Emissions Gap Report https://www.unep.org/resources/emissions-gap-report-2025 ซึ่งจัดทำโดยโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาติ UNEP ถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินความก้าวหน้าของโลกในการบรรลุเป้าหมายความตกลงปารีส ล่าสุดรายงานฉบับปี 2025 นี้ได้ตอกย้ำถึงภาวะวิกฤตด้านสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรงขึ้นพร้อมส่งสัญญาถึงภัยที่ชัดเจนว่าความพยายามของนานาชาติยังคงห่างไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้แม้จะมีความคืบหน้าเล็กน้อยในการปรับลดตัวเลขคาดการณ์อุณหภูมิโลกแต่ภาพรวมยังคงน่ากังวลอย่างยิ่งและชี้ให้เห็นว่าโลกยังคงอยู่ในเส้นทางที่จะล้มเหลวต่อการจำกัดอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกไม่ให้สูงขึ้นเกิน 1.5 องศาเซลเซียสหรือต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียสอย่างมีนัยสำคัญ บทวิเคราะห์นี้จะเจาะลึกถึงตัวเลขคาดการณ์ใหม่ซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่น่ากังวลของสถานการณ์ปัจจุบันและชี้ให้เห็นถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างคำมั่นสัญญาและการลงมือทำจริง สถานการณ์ปัจจุบันตัวเลขคาดการณ์อุณหภูมิโลกที่ยังคงน่ากังวล หัวใจสำคัญของรายงานคือการประเมินผลกระทบจากข้อตกลงที่แต่ละประเทศกำหนดขึ้นเอง Nationally Determined Contributions NDCs ที่มีต่ออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในระยะยาวการทำความเข้าใจตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการประเมินความเสี่ยงและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรายงานฉบับล่าสุดได้นำเสนอตัวเลขคาดการณ์ที่ปรับปรุงใหม่แต่เมื่อวิเคราะห์ลงลึกในรายละเอียดกลับพบว่าสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่เห็น ข้อมูลการคาดการณ์อุณหภูมิโลกที่ปรับปรุงใหม่เปรียบเทียบระหว่างรายงานปี 2024 และ 2025 มีดังนี้ การคาดการณ์ตามคำมั่นสัญญา NDCs ปัจจุบันระบุอุณหภูมิโลกมีแนวโน้มจะสูงขึ้น 2.3 ถึง 2.5 องศาเซลเซียสภายในสิ้นศตวรรษนี้ซึ่งลดลงจากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ 2.6 ถึง 2.8 องศาเซลเซียสในรายงานปีที่แล้ว แต่หากพิจารณาเฉพาะนโยบายที่บังคับใช้จริงในปัจจุบันอุณหภูมิโลกจะสูงขึ้นถึง 2.8 องศาเซลเซียสซึ่งลดลงจาก 3.1 องศาเซลเซียสในรายงานปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามการมองเพียงผิวเผินว่าตัวเลขดีขึ้นถือเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิงรายงานชี้แจงว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากการยกระดับการดำเนินการด้านสภาพอากาศอย่างแท้จริงแต่เป็นผลมาจากปัจจัยทางเทคนิคและการเมืองที่บิดเบือนภาพความเป็นจริง การปรับปรุงตัวเลขให้ดีขึ้น 0.1 องศาเซลเซียสเกิดจากการปรับปรุงระเบียบวิธีวิจัย Methodological Updates ไม่ใช่การลงมือทำที่เพิ่มขึ้นยิ่งกว่านั้นการปรับปรุงอีก 0.1 องศาเซลเซียสที่ควรจะเกิดขึ้นจะถูกหักล้างโดยการถอนตัวจากความตกลงปารีสของสหรัฐอเมริกา รายงานสรุปว่าคำมั่นสัญญาฉบับใหม่ NDCs ที่นานาชาติยื่นเสนอแทบจะไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย Barely Moved the Needle ต่อทิศทางของอุณหภูมิโลกและยังชี้ชัดว่าโลกกำลังจะเผชิญกับการที่อุณหภูมิสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสอย่างน้อย โดยชั่วคราวอย่างแน่นอนความล้มเหลวเชิงตัวเลขนี้สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้งกว่านั่นคือช่องว่างมหาศาลระหว่างสิ่งที่ประเทศต่างๆ สัญญาว่าจะทำกับสิ่งที่พวกเขาลงมือทำจริง ขณะที่บรรดานักวิทยาศาสตร์ย้ำว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเพียงครึ่งองศาอาจหมายถึงชีวิตของผู้คนหลายสิบล้านคนที่ต้องเผชิญคลื่นความร้อนถึงตายภัยแล้งน้ำท่วมและการล่มสลายของระบบนิเวศขนาดใหญ่ แอนโอฮอฟหัวหน้าคณะผู้จัดทำรายงานกล่าวไว้ชัดเจนว่าทุกเศษเสี้ยวขององศามีความหมายและทุกเสี้ยวที่เราปล่อยให้หลุดมืออาจหมายถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่อาจย้อนกลับได้ของโลกใบนี้ ต้นตอของปัญหาช่องว่างแห่งความมุ่งมั่นและช่องว่างแห่งการลงมือทำ รายงานได้ชี้ให้เห็นถึงอุปสรรคสำคัญ2ประการที่ขัดขวางความก้าวหน้าในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นคือช่องว่างแห่งความมุ่งมั่น Ambition Gap และช่องว่างแห่งการลงมือทำ Implementation Gap การทำความเข้าใจช่องว่างทั้งสองนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อหาแนวทางแก้ไขที่ตรงจุด เพราะช่องว่างทั้งสองนี้ไม่ได้เป็นปัญหาที่แยกจากกันแต่กลับเป็นวงจรเชิงลบที่ซ้ำเติมกันและกันความมุ่งมั่นที่ต่ำยอมนำไปสู่การลงมือทำที่อ่อนแอและความล้มเหลวในการลงมือทำก็บั่นทอนแรงจูงใจในการตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น ช่องว่างแห่งความมุ่งมั่น Ambition Gap สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เพียงพอของเป้าหมายและคำมั่นสัญญาที่นานาชาติยื่นเสนอโดยมีข้อมูลที่น่ากังวลดังนี้ มีเพียง 60 ประเทศหรือไม่ถึง1ใน 3 ของสมาชิกความตกลงปารีสที่ยื่น NDC ฉบับใหม่ภายในเส้นตายวันที่ 30 กันยายน 2025 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะทำได้ภายในปี 2035 จาก NDC ทั้งหมดที่มีอยู่คิดเป็นสัดส่วนเพียงประมาณ 15% เทียบกับระดับการปล่อยในปี 2019 แม้ว่าการถอนตัวของสหรัฐอเมริกาจะทำให้ตัวเลขนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ลง ตัวเลขดังกล่าวต่ำกว่าเป้าหมายที่จำเป็นต้องทำให้ได้อย่างมหาศาลกล่าวคือโลกจำ